ศาลได้วินิจฉัยแล้วลงความเห็นว่า เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ตายจะข่มขืนน้องสาวจำเลยจนกระทั่งตั้งครรภ์ขึ้นมาเป็นเหตุให้จำเลยถือเอาเป็นสาเหตุอ้างถึงการถูกรังแกเพราะหากเกิดเรื่องดังนั้นขึ้นจริงเจ้าทุกข์ก็น่าจะไปแจ้งความตั้งแต่เมื่อเกิดเรื่องนั้นขึ้นศาลจึงเห็นว่าเป็นเจตนาของจำเลย ที่จะโยนความผิดให้แก่ผู้ตาย เหมือนดังที่จำเลยพยายามโยนให้แก่ผู้อื่นมาแล้ว เมื่อผู้ตายไม่ยินยอมตามที่จำเลยต้องการ จำเลยจึงใช้อาวุธปืนขู่ การที่จำเลยพกอาวุธปืนมาด้วยนั้น แสดงว่าจำเลยวางแผนการไว้แล้วที่จะขู่เข็นผู้ตายในขั้นแรกและทำร้ายในขั้นต่อไปการกระทำของจำเลยจึงนับว่าเป็นการอุกอาจและเป็นการฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยมีการวางแผนเอาไว้แล้ว ศาลจึงเห็นพร้อมกัน ให้ตัดสินจำคุกจำเลยเป็นเวลา 25 ปี เลิกศาล
เดี๋ยว ขอเวลาฉันหน่อยค่ะ ครูคะ อย่ายอมให้งามชื่นเอาเด็กนั่นออกเด็ดขาด ให้มันออกมาประจานพ่อของมัน นักสิทธิ์ ถ้าฉันออกมาได้เมื่อไหร่ ฉันจะอยู่ให้ไอเด็กนั่นหรืออีเด็กนั่นเนี่ย มันเป็นโจรเหมือนพ่อมัน โจรจริงๆ ที่ไม่ใช่โจรใส่หน้ากากที่เกลื่อนไปทั่วราชบุรี
คุณงามพิศครับ เรายังมีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ
ฉันเชื่อว่า เรื่องที่งามชื่นพูด เป็นความจริง แต่เรื่องสู้คดี ฉันขอคิดดูก่อน สู้ไปก็แพ้ ไม่มีทางชนะหรอก เสียแรงเปล่า พี่วิทย์ พี่วิทย์ พี่วิทย์
อร่อยอยู่แล้วฉันทำเนี่ย
ร้อน
บอกกี่ครั้งแล้วให้กินดีๆให้ค่อยๆกินของร้อนเนี่ย
หากยอมแพ้ ความฝันที่เคยวาดเอาไว้ ก็คงไม่มีความหมายปลายทางที่ใกล้เข้ามาสุดท้ายก็ยังห่างไกล